กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel นะครับในคลิปนี้นะครับผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับหรือว่าเบนซ์พิษณุนะครับ ก็อาจจะมาให้ข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็จะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับที่เป็นเหรียญห้าสิบ สตางค์ ที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญห้าสิบ สตางค์นะครับรวงข้าว แบบนี้นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับที่สะสมเหรียญไว้ต่างๆนานามากมายนะครับ ใครที่มีเหรียญห้าสิบ สตางค์รวงข้าวนะครับผม มาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับทุกคนทุกท่าน ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเราด้วยนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับรวงข้าวนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ทุกคนเจอนะครับจะเป็นในส่วนของเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ที่เป็นปีสองห้าสองศูนย์อ่าสองห้าสองสามนะครับขอประทานอภัยก็ แต่จะมีนะครับข้อมูลอย่างนี้นะครับว่า มีเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับที่เป็นปีสองห้าสองศูนย์อยู่ด้วยแยกนะครับปีสองห้าสองสามเราเจอกันทั่วไปนะครับส่วนปีสองศูนย์นะครับ เจอน้อยนะครับหรืออาจจะไม่เจอเลยแต่ทำไมถึงคิดว่ามีนะครับเพราะว่านะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับรวงข้าวนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก่อน เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับรวงข้าวนะครับจะถูกผลิตนะตั้งแต่ปีสองศูนย์เลย ดังนั้นนะครับมันก็จะมีในส่วนของเหรียญหนึ่งบาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญหนึ่งบาท นะครับและเหรียญห้าสิบสตางค์จะไปไหนนะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าเขาผลิตเนี่ยเขาจะก็จะผลิตในส่วนของปีอ่า สองห้าสองศูนย์นะครับก็จะเป็นในส่วนของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ถัดมาก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญ ห้าสิบสตางค์เหรียญสิบบาทห้าบาทก็ว่ากันไปโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะต้องมีการผลิตนะครับแต่เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับปีสองห้าสองศูนย์เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่หาได้ยาก การค้นพบเนี่ยอาจจะไม่ค้นพบหรืออาจจะไม่เจอเลยดังนั้นนะครับมันไม่มีข้อมูลการผลิตนะครับมันไม่มีข้อมูลการผลิตอยู่ แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าคุณเจอแล้วเป็นของแท้เนี่ย มันจะมีตลาดนะครับที่เขารับซื้อเหรียญเก่าเหรียญรวงข้าวแบบนี้อยู่นะครับแต่ต้องดูให้ตรงพศนะครับเท่านั้น ต้องเป็นปีสองห้าสองศูนย์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ Fc ถึงจะ มีราคาในตลาดนักสะสมนั่นเอง นะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ที่ด้านหลังเป็นรวงข้าวแบบนี้นะครับ ใครที่รับชมคลิปนี้มาจนจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเราด้วยนะครับก็นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ช่องทางการติดต่อไว้ให้กับเพื่อนๆ Fc นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อัปเดตให้เข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์รวงข้าวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ